เหตุกัตตุวาจกคือกิริยาศัพท์ที่ระบุถึงกัตตาที่เป็นบทเหตุ ยกบทกัตตาที่เป็นเหตุนั้นเป็นประธานในประโยคประกอบปฐมาวิภัตติ นะครับข้อความประโยคตัวอย่างสามิโก สูทังโอทนังปาจาเปติ สามิโกอันว่าเจ้านายสูทังยังพ่อครัวปาจาเปติให้หุงอยู่โอทนังซึ่งข้าวสุก ผู้ที่แสดงกิริยาอาการหุงคือใครครับคือพ่อครัว พ่อครัวจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อเจ้านายใช้ให้ทำเพราะฉะนั้นติตัวนี้ครับติตัวนี้ หรือปาจาเปติเนี่ยมาจากปะจธาตุนะครับลงนาเปปัจจัย แล้วก็ติวัตมานาวิภัตติ ติวัตมานาวิภัตติตัวนี้ ประกอบร่วมกับการิตะอันนี้ท่านเรียกว่าการิตะปัจจัยนะเนนยะนาเปนาปยะปัจจัยเหตุกัตตุวาจกเนี่ยในทางไวยากรณ์ท่านเรียกว่าการิตะปัจจัย ติเป็นวัตมานาประกอบการิตะปัจจัยท่านบอกว่าระบุถึงบทที่เป็นเหตุยกบทที่เป็นเหตุนี้ขึ้นเป็นประธานในประโยค นะครับสูทางเรียกว่าการิตกรรมะ นะการิตกรรมะ ก็คือบทกรรมในการิตะสูทางเนี่ยเป็นบทกรรมในอะไรในการิตะตัวนี้ สูทางยังพ่อครัวเนี่ยครับเป็นบทกรรมในการิตะปัจจัย โอทนังนะครับโอทนังเป็นบทกรรมมีชื่อว่าอวุตตกรรมนะโอทนังเนี่ยมีชื่อว่าอวุตตกรรม นะคำนี้เราก็ผ่านกันมาพอสมควรแล้วนะครับ โอทนังเป็นอวุตตกรรมก็คือกรรมะที่กริยาไม่ระบุถึง นะกริยาไม่ระบุถึงกริยาไประบุถึงลายกิริยาไประบุถึงกัตตาที่เป็นเหตุ โอทนังเนี่ยเป็นกรรมในธาตุนะครับ สูทางเป็นกรรมในการิตาปัจจัยโอทนังเป็นกรรมในธาตุ นะอันนี้คือลักษณะการแปลเหตุกัตตุวาจกว่าจะต้องแปลบทประธานอันว่าเจ้านายแปลบทการิตกรรมะยังพ่อครัว ปาจาเปติให้หงอยู่โอทนังซึ่งข้าวสุกเพราะฉะนั้นเนี่ย การิตะกรรมะก็คือบทกรรมในนาเปเนี่ยจึงแปลว่ายังเรียกว่าการิตะกรรมะนะครับ อ่าทีนี้มาดูประโยคตัวอย่างนะครับในธรรมบทภาคหนึ่งหน้าสิบเจ็ดพูดถึงเรื่องพระจักขุบาลเถระกับท้าวสักกะนะครับไปดูเรื่องราวพิสดารในหน้าสิบเจ็ด สกโกอันว่าท้าวสักกะ กตวาทรงกระทำแล้วตถาอย่างนั้น สังขีปันโตทรงย่นอยู่ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน เถรังยังพระเถระ สัมปาเปสิให้ถึงพร้อมแล้วเชตวนางซึ่งพระเชตวัน สายันหสมเยในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวัน เถรังเนี่ยครับเป็นการิตกรรมะ เถรังเป็นการิตกรรมะในนาเปปัจจัย นะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปแปลในธรรมบทเนี่ยบทการิตกรรมะแม้จะไม่มีก็ต้องขึ้นมานะครับในประโยคนั้นๆเถรังยังพระเถระสัมปาเปสิให้ถึงพร้อมแล้วเชตวนังซึ่งพระวิหารชื่อว่าเชตวัน ซึ่งพระเชตวันเชตวนังเนี่ยเป็นบทกรรมในธาตุ นะสัมปาเปสิเนี่ยมาจากสังบทหน้านะครับ ปะบทหน้า อปธาตุนะครับ นาเปปัจจัย แล้วก็สะอาคม อีอัจฉตนีวิพัตน์เนี่ยนะครับสัมปาเปสีนี่นะอีอัจฉตนีปฐมบุรุษเนี่ยเป็นกัดเป็นเหตุกัตตุวาจกตรงนี้ นะทบทวนไวยากรณ์ครับมีปะอยู่ข้างหลังแปลงนี่ก็เหตุเป็นมะก็เป็นสัมเนี่ยนะครับเป็นสัมปะเนี่ยอย่างนี้นะ แล้วปัจจัยที่เนื่องด้วยนะมีอำนาจเพลิดจากอาเป็นอาก็เป็นอาปะเนี่ยเห็นไหมครับอาปะ ธาตุมีสระมากก็ลบเนี่ยใส่จุดตรงปานี่ครับลบอาออกนะลบนะเหลือ อาเนี่ยครับก็เหลืออาเป นะรัสอีเป็นอีมาอยู่ที่สาก็เป็นสี นะนำเข้าประกอบกันครับ นะนำเข้าประกอบกันปอปามีสระอะไรอยู่มีสระอาอยู่ก็ลบสระอาออกก็ใส่จุดเนี่ยเสร็จแล้วสระอาก็มาอยู่ที่ปะก็เป็นสาม ปา เป สีเนี่ยครับเป็นปฐมบุรุษนะเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจกเพราะฉะนั้น เถรังยังพระเถระ จึงเรียกบทเถรังว่าการิตกรรมะใน เนี่ยครับบทการิตกรรมะก็คือบทกรรมในการิตปัจจัยตัวนี้ เอามาดูประโยคต่อไปนะครับ ในธรรมบทภาคสี่หน้าสองอันนี้ก็เป็นประโยคยาวๆเพื่อจะให้นักศึกษาผู้เรียนได้ฝึกวิเคราะห์การเดินประโยคต่อไปนะครับเป็นเรื่องพระสารีบุตรนะครับ นะพระพุทธองค์ตรัสกับพระสารีบุตรเพราะฉะนั้นโสเนี่ยก็เป็นวิเศษณะของเถโรตามเรื่องราวนะครับ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น ถ้าเจอในลักษณะเครื่องหมายเนี่ยครับอัญญประกาศหรือสัญญประกาศตรงนี้แล้วก็มีวุตเตนี่นะครับเป็นประโยคแบบเลยนะครับ ให้ขึ้นวจเนเป็นตัวเปิดได้เลยเนี่ย วจเนบทนี้เป็นประธานของวุตเต นะครับโสเถโรอันว่าพระเถระนั้นวจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่า นะก็แปลได้เลยก็แปลอารัปนะไปตามลำดับนะครับ วจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรปณะก็ นี่ว่าไปตามลำดับการแปลเลยนะมีอารัปนะนิบาตต้นข้อความประธานซึ่งเราจะได้เรียนกันในบทที่สองนะครับ สารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรปณะก็ ตุงเป็นประธานนะรวบมาเต เอวังกโตปการังทุกโตโมเจตุง ตุงเนี่ยเป็นประธานใช้ในอัตปฐมาวิภัตติ อันว่าอันตุงนี่แปลว่าอันว่าอันอันว่าอัน อันเธอเตนี่อันเธอ นะครับ อันว่าอันอันเธอเปลื้องซึ่งพราหมณ์ผู้มีอุปการะอันตนกระทำแล้วอย่างนี้ จากทุกข์ นาวัตติย่อมไม่ควรกิ่งหรืออิติดังนี้สัทธาราอันพระศาสดาวุเต ตรัสแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นข้อความที่แทรกเข้ามาในระหว่างเริ่มตั้งแต่สัทธาราจนถึงวุตเตข้อความตรงนี้ก็เป็นกรรมวาจกนะ เพียงแต่ว่าเป็นกรรมวาจกในโครงสร้างของประโยคแทรกวจเนเนี่ยเป็นประธานของวุตเต เป็นบทกรรมเนี่ยครับเป็นประธานของวุตเตในรูปของประโยคแทรกเสร็จแล้วสัทธารานี่ก็เป็นอนะพิหิตกตาในวุตเตครั้นเมื่อคำว่าว่าอะไรก็ดังนี้ อันพระศาสดาตรัสแล้ว อ่าต่อไปนะครับทีนี้พอพระพุทธองค์ตรัสแล้วพระสารีบุตรกราบทูลว่ายังไงก็วัตวาเปิดตรงนี้ นะครับ จำไว้เลยนะนี่เป็นประโยคแบบนะครับเสร็จแล้วข้อความพูดต่อไปก็วัตวาเปิดอิติตรงนี้ วัตวากราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาธุอันว่าดีละ อหังอันว่าข้าพระองค์เนี่ยเป็นประธานของสสามินี่นะอหังอันว่าข้าพระองค์ ตังราทังหรือตังพรามนังเนี่ยนะตังพรามนังยังพรามนั้นปัปพาเชสามิจักให้บวชอิติดังนี้ พรามนังยังพรามตังนั้นปัปพาเชสิให้บวชแล้ว นะครับทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบ นะเรามาดูเปรียบเทียบเนี่ย นะ แตกต่างกันตรงไหนครับ เห็นไหมข้อความที่แตกต่างกันแตกต่างกันตรงไหนครับ แตกต่างกันตรงเรื่องธาตุล่ะครับอปธาตุในความถึงเนี่ยเป็นสกรรมธาตุ นะเป็นสกรรมธาตุ อันนี้เป็นวาชธาตุ เป็นอกรรมธาตุ นะครับ เพราะฉะนั้นสองบทนี้ต่างกันละถ้าเป็นสกรรมธาตุจะมีกรรมอยู่สองบท กรรมอยู่สองบทนะบทแรกคือเถรังเนี่ย นะเถรังเรียกว่าบทการิตกรรมะเชตวนังเรียกว่าอาวุตกรรมะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสกรรมธาตุจะมีกรรมสองบท ถ้าเป็นอกรรมธาตุจะมีกรรมบทเดียวคือการิตกรรมะเท่านั้นเอง นะการิตกรรมะยังพราหมณ์นั้นให้บวชแล้วพราหมณังเป็นการิตกรรมะก็คือบทกรรมในการิตปัจจัยตัวนี้นะครับ